เศรษฐกิจไทยโดนหั่น จี ดี พี ครั้งแล้วครั้งเล่า ไทยพาณิชย์หั่นสองรอบเลยนะครับปีนี้จากหวังว่าสามตอนนี้เหลือแค่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นและเตือนด้วยนะครับว่าต้องแก้หลายอย่างเหมือนกันนะครับ ร่วมคุยกับบัญชาโดย Central Retail เศรษฐกิจไทยโดนหั่น จี ดี พี ครั้งแล้วครั้งเล่า ไทยพาณิชย์หั่นสองรอบเลยนะครับปีนี้จากหวังว่าสามตอนนี้เหลือแค่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นและเตือนด้วยนะครับว่าต้องแก้หลายอย่างเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับคุณสมประวินมันประเสริฐนะครับรองผู้จัดการใหญ่ของทางด้านประธานเจ้าที่บริหารกลุ่ม Economic Intelligence Center เนี่ยนะครับได้พูดถึงเกี่ยวกับภาวะของเศรษฐกิจไทยในปีนี้ซึ่งตอนนี้สังเกตไหมฮะหลายสำนักวิจัยเนี่ยพอมาถึงประมาณเกือบเกือบครึ่งปีเนี่ยเขาจะเริ่มเปิดตัวเลขแบบทบทวนใหม่ก็มีทบทวนใหม่ก็หมายความว่าอาจจะมีเพิ่มก็บ้างอาจจะเสมอตัวบ้างแล้วก็อาจจะลดลงก็บ้างเนี่ยนะครับงั้นช่วงนี้จะเปิดมาหลายสำนักแต่สำนักที่เปิดมาก่อนหน้านี้ก็เอามาคุยกันก็คือ เอส ซี บี นะฮะก็คือสำนักวิจัย อี ไอ ซี เขามองงี้ครับว่าในที่สุดเนี่ย เศรษฐกิจไทยในปีนี้ดูเหมือนจะเป็นเครื่องยนต์เกียร์ต่ำนะฮะไม่ได้เป็นเกียร์สูงหรือเกียร์แรงเลยนะฮะหลังจากที่ผ่านไปร่วมๆเกือบครบสองไตรมาสปีนี้ดูท่าทีแล้วมองประเมินไปข้างหน้าด้วยเนี่ยนะครับ เศรษฐกิจไทยคงไม่ไปถึงเป้าอย่างที่คิดกันเอาไว้เพราะฉะนั้นทางด้านของ อี ไอ ซี เอส ซี บี ในเครือไทยพาณิชย์นี่นะครับก็เลยหั่นประมาณการตัวเลขคาดการณ์แล้วแต่จะเรียกนะครับสำหรับ จี ดี พี ของประเทศไทยในปีนี้ซึ่งเดิมเขาเคยมองว่าปีนี้ต้องโต สามเปอร์เซ็นต์ ไม่ไหวนะครับหั่นครั้งแรกลงมาเหลือแค่ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่ะหายไป ศูนย์จุดสาม นะครับพอผ่านไปได้อีกหนึ่งไตรมาสบอกก็ดูจะไปไม่ไหวอีกนะครับก็เลยต้องหั่นลงไปอีกเนี่ยฮะลงไปอีก ศูนย์จุดสอง ก็จะเหลือเป็นแค่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าค่ายนี้เนี่ยนะครับตัดสินใจหั่น จี ดี พี ของประเทศไทยเนี่ยลงไปถึงสองรอบติดต่อกันนะครับถามว่าปัญหาอะไรที่ทำให้เขารู้สึกกังวลล่ะครับว่าเศรษฐกิจไทยจะไม่ไปหนึ่งมันไม่ถึงเป้าหมายของเขาแล้วล่ะนะครับและสองตอนที่หั่นลงมาดูเหมือนมันจะกำลังจะใกล้ๆเคียงๆกับ จี ดี พี ของแบงก์ชาติเหมือนกันนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้นะผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยก็พูดถึงว่าเหลือแค่ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ หนึ่งไอ้เครื่องยนต์ที่พอมีไปได้ก็คือภาคการท่องเที่ยวใช่ไหมฮะทีนี้ภาคการท่องเที่ยวตอนนี้เขาตั้งไว้ที่ สามสิบห้าถึงสามสิบแปด ล้านคนสำหรับชาวต่างชาติเนี่ยนะครับตัวเนี้ยยังพอเป็นเครื่องยนต์ที่ลุ้นได้อยู่ตัวเดียวที่ดูเหมือนว่าลุ้นไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่คือภาคการท่องเที่ยวนั้นถึงถามท่านผู้ชมนะฮะอันนี้คือท่องเที่ยวนี่คือเน้นต่างชาติเข้ามาเที่ยวไทยกับคนไทยเที่ยวด้วยกันให้อยู่ที่ สามจุดห้า ล้านล้านบาทนะครับแต่ว่าเครื่องยนต์ตัวนี้เขายังหวังว่าต่างชาติจะเข้ามาเยอะกว่านี้และใช้เงินต่อหัวมากกว่านี้ครับถึงถามท่านผู้ชมนะครับว่าถ้าท่านผู้ชมมีโอกาสเลือกได้นะฮะในสองประเทศต่อไปนี้ประเทศไหนที่ท่านผู้ชมจะไปน้อยที่สุดระหว่างจีนกับเกาหลีใต้ส่งนะครับถ้าใครคิดว่าเลือกจีนไปเที่ยวน้อยที่สุดก็เลือกจีนก็พิมพ์จีนถ้าใครเรียกว่าเลือกเกาหลีใต้ก็พิมพ์เกาหลีใต้ส่งมานะครับทีนี้พอเครื่องยนต์มันเหลือตัวแค่นี้มันก็จะเหลือเครื่องยนต์ตัวหลักๆที่ตอนนี้ดูเหมือนมันไม่ไปต่อก็คือส่งออกการบริโภคภาคเอกชนการจับจ่ายใช้สอยของพี่น้องประชาชนที่อยู่ภายในประเทศและยังรวมเป็นภาคอื่นๆด้วยนะครับแต่สิ่งตอนนี้เนี่ยเขามองเลยนะครับว่ามันมีอยู่สามปัจจัยที่จะฉุดเกี่ยวกับเรื่องของภาวะเศรษฐกิจในปีนี้ทำให้ต้องลดเป้าคือหนึ่ง ภาคการผลิตลดลงชัดเจน ถ้าพูดถึงภาคการผลิตมันก็จะโยงไปที่ไหนฮะภาคเอกชน เอกชนก็จะโยงไปไหนต่อฮะก็คือภาคอุตสาหกรรมก็คือพวกโรงงานต่างๆเราเห็นสัญญาณชัดแล้วนะครับว่า ประมาณตั้งแต่ต้นปีที่แล้วเนี่ยกำลังการผลิตของโรงงานไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยมีใครใช้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเขาต้องเผื่อไว้กรณีที่เกิดเรื่องของฉุกเฉินให้อย่างเก่งก็ แปดสิบถึงเก้าสิบ ไอ้ตรง แปดสิบถึงเก้าสิบ ที่เขาเคยใช้ผลิตเนี่ยนะครับมันลงมาเรื่อยๆจนตอนนี้เหลือกันอยู่ประมาณปริ่มๆนะฮะ หกสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะนั่นคือสัญญาณแรกเป็นเพราะอะไรครับเศรษฐกิจชะลอตัว ของถูกจากต่างประเทศโดยเฉพาะจีนเข้ามาตีตลาดนะฮะกำลังซื้อภายใน ผู้บริโภคภายในประเทศหย่อนยานไปหมดรายได้ของผู้บริโภคก็ไม่มีนะฮะขณะเดียวกันหนี้ครัวเรือนก็ยังสะสมพอกพูนกันอยู่เพราะตรงนี้แหละครับเลยเกิดปัญหาในเรื่องลดกำลังการผลิตเพราะลดการกำลังการผลิตมันก็กระทบไปถึงอะไรฮะลด โอ ที ของบรรดาพนักงานในสายการผลิตถูกไหมฮะลดจำนวนวันที่ใช้ในการผลิตถูกไหมฮะแล้วก็ลดอะไรครับค่าน้ำค่าไฟค่าโสหุ้ยนะลดชิปหรือว่ากะในการผลิตลงเพราะฉะนั้นคนที่เคยมีรายได้ประจำคนที่เคยมี โอ ที งามๆตามโรงงานก็ดูจะไม่งามแล้วนะครับทีนี้สิ่งที่น่าสนใจต่อไปก็คือว่าโอ้คุณสมบัติพูดได้ดีเหมือนกันนะแม้เศรษฐกิจโลกจะดีแต่เศรษฐกิจไทยไม่ได้ดีไปด้วยอ่ะถามท่านผู้ชมเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยครับ เศรษฐกิจโลกดีแต่เศรษฐกิจไทยไม่ดีไปด้วยจริงหรือไม่จริงส่งนะครับถ้าใครคิดว่าจริงพิมพ์จริงครับถ้าใครคิดว่าไม่จริงพิมพ์ไม่จริงแล้วส่งมานะฮะ เขาบอกว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยนะครับแม่เศรษฐกิจโลกดีแต่เศรษฐกิจไทยไม่ได้ดีไปด้วยนะฮะจริงหรือไม่จริงส่งมานะครับถ้าใครคิดว่าจริงพิมพ์จริงถ้าใครคิดว่าไม่จริงพิมพ์ไม่จริงนะครับทีนี้พอจากตรงนี้เองเนี่ยนะครับเขาก็มองต่อไปว่าปัญหาเกี่ยวกับเรื่องกำลังซื้อของพี่น้องประชาชนในประเทศมันเป็นตัวขับเคลื่อนตัวหนึ่งที่ดัน จี ดี พี ได้เนี่ยมันเริ่มสะดุดตอนนี้เริ่มสะดุดตรงไหนทราบไหมฮะก่อนหน้านี้นะฮะครัวเรือนที่มี เขาเรียกว่ารายได้รวมกันในหนึ่งครัวเรือนเนี่ยที่ระดับไม่เกิน สี่หมื่น บาทเนี่ยมีปัญหาในเรื่องรายจ่ายละ แต่ตอนนี้กลายเป็นว่ามันขยับไปถึงไหนรู้ไหมฮะมันขยับไปถึงกลุ่มครัวเรือนที่มีรายได้ ห้าหมื่น ถึง หกหมื่น เริ่มรายจ่ายไม่พอแล้วนะครับนี่เป็นสัญญาณที่มันจะดึงเกี่ยวกับเรื่องอะไรฮะกำลังซื้อของผู้บริโภคนะครับทีนี้สิ่งสำคัญที่สุดที่ก็เตือนกันตอนนี้ก็คือสามเรื่องสำคัญมากสำหรับเศรษฐกิจไทยในอีกหกเดือนข้างหน้านะครับก็คือหนึ่งหนี้ครัวเรือนรอเวลาสุกงอมโอ้โหคือไม่อยากพูดคำนี้ก็จำเป็นนะฮะเพราะว่าอันนี้เขาวิเคราะห์มาอย่างนี้จริงๆคือหนี้ครัวเรือนตอนนี้เหลือเวลาสุกมันมันรอเวลาในการสุกงอมแล้วทีนี้พอสุกปั๊บแล้วมันจะแตกมันจะดิบอะไรเราไม่รู้นะฮะตอนนี้ประเด็นที่สองก็คือขีดความสามารถในการแข่งขันของไทยลดลงแม่เมื่อวานก่อนเนี่ยนะครับเพิ่งทำคลิปออกไปว่า ไอ เอ็ม ดี ของสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยอุตส่าห์ยกขีดความสามารถประเทศไทยขึ้นห้าขั้นเลยนะฮะไปอยู่อันดับที่ยี่สิบห้าของโลกรั้งอันดับสองของอาเซียนแต่ถ้าเขาคงจะมองเรื่องขีดความสามารถในการแข่งขันระยะยาวแน่ๆนะครับถึงบอกว่าชะลอตัวลงนะครับและสุดท้ายเนี่ยนะครับหนี้สาธารณะของไทย อาจจะเพิ่มขึ้นแตะที่เพดาน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตามกฎหมายที่กำหนดกันเอาไว้เพราะเนื่องจากว่าท่านผู้ชมเห็นไหมว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในช่วงไตรมาสสามกับสี่สังเกตดีๆนะครับ การกระตุ้นทุกอย่างของภาครัฐมันจะเข้าไปสู่กองกันตอนไตรมาสที่สี่ และไตรมาสที่สี่เป็นอะไรฮะ High Season ของภาคการท่องเที่ยวถูกไหมฮะเนี่ยมันจะมีสองเครื่องจักรตัวนี้ที่เขาคาดหวังว่าในที่สุดเนี่ยมันจะเกิดเป็นเครื่องยนต์เศรษฐกิจเกิดขึ้นดังนั้นแล้วนี่นะครับ <coughs> โทษครับก็เลยมีการประเมินว่าถ้าจะมองหกเดือนข้างหน้าเครื่องยนต์ส่งออกไม่ไปเท่าไหร่นะ กำลังซื้อผู้บริโภคยังอ่อนแออยู่อย่างนี้นะ การลดกำลังการผลิตภาคกรรมแค่สามเครื่องจักรตัวนี้ถ้าจะไปหวังขึ้นให้ท่องเที่ยวตัวเดียวมาชดเชยให้หมดเอาแค่เสมอตัวเนี่ยยากมากๆนะครับดังนั้นแล้วก็เลยมองเกี่ยวกับเรื่องของ จี ดี พี ลดลงมาตรงนี้ก็ต้องถามท่านผู้ชมไปเมื่อสักครู่นะครับว่าตรงเนี้ยเขาบอกแล้วเขาบอกว่าเศรษฐกิจโลกดีนะเนี่ย แม้แม้เศรษฐกิจโลกจะดีแต่เศรษฐกิจไทยไม่ดีไปด้วยถามท่านผู้ชมว่า จริงหรือไม่จริง <laughs> นะครับแม้เศรษฐกิจโลกดีแต่เศรษฐกิจไทยไม่ดีไปด้วยจริงหรือไม่จริงนะครับ